ผมจะคุยด้วย
ครับ เดี๋ยวออกข้างนอกก่อน
นั่งนั่งนั่ง
นั่งเลย เดี๋ยวขอเก้าอี้
นั่งนั่งนั่งนะครับจนวันนี้ก็ ตรงนี้มันเป็นแค่พยานหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ผม มายึดได้ขณะกระทำความผิด
อันนี้ผม
ไม่รู้
ครับผม
นะครับ หลังจากนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องคุย
ครับ
นะ เดี๋ยวขออนุญาตหน่อย
ปืนอะไรพอ
เดี๋ยวเอาถุงมือเอาถุงมืออย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
เอาไปกลับ
ขออนุญาตเรื่องความปลอดภัยก่อนแป๊บเดียว
ไม่มี
เดี๋ยวให้เจ้าที่ทำงานก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่คุย
พี่เดี๋ยวดูอันนี้เลยก็ได้ไม่มี
ไม่มี
ใครใส่ถุงมือ
แกจะไปต้องเอียงครับ
นะครับจนวันนี้ก็ ตรงนี้มันเป็นแค่พยานหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ผม มายึดได้ขณะกระทำความผิด
อันนี้ผม
ไม่รู้
ครับผม ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บก็บอกว่าอ๋อขอค้นเลยก็เอาพี่ค้นอะไรก็ค้นเลยเพราะเนื่องจากว่า ใครมาวางก็คือผมก็ไม่รู้แล้วทีนี้เขาเดินออกไป เพราะผมก็รู้แล้วแหละว่ามีการจะถ่ายอะไรของเขาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็งงๆว่าเฮ้ยคุณมาหลอกอะไรแล้วเปล่าแต่ทีเนี้ยมีผู้หญิงสองคนนั้นมาผมบอกผู้หญิงเข้ามาเลยเข้ามานั่งรอเลย แต่นี่คนละนี่กันนะครับ
อ้างตลอดว่าเกี่ยวพันกับคุณท่านนายกนะครับที่ผมกล่าวหาก่อนนะในวิธีการนะที่ผมต้องกล่าวหาคุณ ที่อาจจะไม่รู้แต่ผอ.เนี่ยรู้แล้ว แต่ทางผู้เสียหายที่มาแจ้ง เขาได้โทรคุยกับท่านนายกว่า
นายกที่อยู่ที่เกิดเหตุ ซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนเนี่ย ได้รวบรวมพยานหลักฐานมาชัดเจนนะครับแล้วก็ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด
500,000 บาท ในวันที่3ให้พี่เขาเรียก500,000ที่ไหนจ่ายวันที่4 เมษายน ทีนี้พอจ่ายวันที่4 เมษายนเนี่ยผมก็มีแหละ เข้าใจแต่ในเนี้ยเวลาเนี้ยของคุณเนี่ยเขาขออนุญาตมาเนี่ยเริ่มจากขอใบอ้างตลอดว่า เกี่ยวพันกับคุณท่านนายก นะครับที่ผมกล่าวหาก่อนนะในการใช้วิธีการนะที่ผมต้องกล่าวหาคุณ ที่อาจจะไม่รู้แต่ผอ.เนี่ยรู้แล้ว แต่ทางผู้เสียหายที่มาแจ้งเนี่ย เขาได้โทรคุยกับท่านนายกว่า
ใช่ครับ ใช่ใช่จะเป็นแฟ้มไว้ให้พี่
500,000 บาทก่อน
คนละสองแฟ้มอะครับ
ในวันที่
จะให้พี่เขาเอาไปให้พี่ที่ไหนอะ
3 เรียก 500,000 จ่ายวันที่ 4 เมษา ทีนี้พอจ่ายวันที่ 4 เมษาเนี่ยผมก็มีหลักฐาน
ใช่